เพื่อนๆครับมาวันนี้น้องรักเอาอีกแล้ว ไม่รู้เขาจะช็อปอะไรนักหนา วันนี้ผมจะแอบถ่ายให้ดูว่าเขาว่าเดินช็อปอะไรบ้าง ไปอีกแล้ว ไปเร็วมาก ไปแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น จะช็อปให้ได้ นี่มารอตั้งแต่ก่อนห้างเปิด ห้างเปิดปุ๊บรีบเข้ามาเลยเพราะกลัวเจอคน เดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์กัน ว่าเขาจะช็อปอะไร แล้ววันนี้เราจะแอบช็อปบ้าง ร้านประจำ คือจะบอกให้ว่าร้านนี้เนี่ยเคยมาทีนึง ถ้าเดินผ่านหน้าร้านจะได้กลิ่นน้ำหอมหอมมาก ว่าไงวันนี้จะมาช็อปมั่ง
นี่แฉหรือเปล่า นี่รายการแฉหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้จะได้มาช็อปมั่งไหนไหน
ไม่คือ อันนี้มันเป็นโซนผู้หญิง โซนผู้ชายเธอนันดูนะเนี่ยเธอ
งั้นเราไปดูน้ำหอมกันก่อนดีกว่า
เขาเป็นส่วนตัว
งั้นเดี๋ยวไปดูน้ำหอมก่อน Royal IVY REGATTA เนี่ยคือกลิ่นมันดีมาก กลิ่นมันคล้ายๆกับ Floral Fresh นิดนึงอะแล้วมันมี Patchouli กับ Musk ตอนปลาย ผู้ชายที่แบบชอบไปยิมออฟฟิศไปทะเล แม่งโคตรเหมาะโคตรดี สาขาเขามีหลายที่นะเจ็ดแปดที่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับว่ามีสาขาที่ไหนบ้าง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
ไม่ อันนี้ยิ่งเป็นคอลเลกชันใหม่คือแบบ
แต่เมื่อกี้ของผู้ชายก็สวยดีเหมือนกันนะ
เออ แล้วอันนี้คือคอลเลกชันใหม่
ขอโควต้าช็อปหน่อยได้ไหมครับ ปีใหม่แล้วอะยังไม่ได้ช็อปเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะได้ไปดูของผู้ชายบ้าง น่าสนใจมันเพิ่งคอลเลกชันเขาบอกว่าเพิ่งออกเมื่อวาน เรามาได้ตรงเวลามาก เชิ้ตเชิ้ตมี pattern นี่ก็ใส่ง่ายนะครับ อันนี้ชอบไปทะลงทะเลสบายเลยครับคอแบบนี้ blazer ก็ดี เฮ้ย เจ๋งว่ะ accessory Pocket Square นะครับ ไท Pocket Square นี่ชอบอยู่แล้ว คนที่ชอบใส่สูทอะแล้วมองข้ามพวกรู้สึกว่าใส่ tie แล้ว Pocket Square ไม่ต้องใส่อะจริงๆ Pocket Square ทำให้สวย แล้วก็ทำให้เต็มขึ้นได้อีกเยอะ ยิ่งถ้าเข้ากับ tie อะไรอย่างเงี้ยโคตรเท่กระเป๋าก็ดี เฮ้ยมีหลายคอลเลกชันเลย ข้างหลังเหมือนมีพวกแบบแนวโปโล เดี๋ยวไปดูแนวโปโลหน่อย ว้าว นี่ออกแนวเหมือน casual นิดนึงอะ วันนี้น่าจะช็อปมัน เดี๋ยวเราจะเริ่มลองให้ดู เดี๋ยวจะไปเริ่มหยิบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าเป็นไงบ้าง นี่ชุดแรก คือเรียกเป็นแบบ blazer เสื้อยืดข้างใน แล้วก็กางเกงสีออกขาวๆแบบที่ผมชอบอยู่แล้วอะแล้วก็รองเท้าสีน้ำตาล เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง อยากได้อารมณ์ประมาณนี้ไปทะเล น่าจะดี อันนี้ได้แล้วครับ ชุดแรก อ่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆลินินหน่อย ใส่สบายเหมาะกับหน้าร้อนมาก แล้วก็กางเกงอะ chino ครับ มันจะคล้ายๆอารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนยีนเบาๆเป็นผ้ายีนมี texture ยีนนิดๆ แล้วก็เสื้อยืดสบายๆ เหมาะกับแบบไปใส่กับขาสั้นก็ได้ แล้วก็รองเท้าจะมีความ ซนหน่อย แล้วก็ใส่สบายครับ สะดวก ไปทะเล หรือไปประชุมต่างจังหวัดสัมมนาสบายมากเลย ชุดแรกน่าจะโดน
ชุดแรกนะคะ ผ้าดีมาก คือแบบนุ่มมาก แล้วกระดุมก็คือตัดเย็บอย่างดีนะคะทุกคน ชุดนี้ก็คือเราก็สามารถไปออกอีเวนต์ได้ แล้วก็คือไปทำงานได้เลยสบาย
พยายามจะลองชุดคู่กัน
ๆ
พอได้ไหม
ได้
ชุดแรก
คือปกติพี่ไปไม่ค่อยมีอย่างนี้เลยนะเชื่อหญิงก็มีเหมือนกัน
เออผมไม่ค่อยใส่ผมจะใส่แต่แบบรองเท้าทำงาน
เออ แต่เราชอบชุดนี้มาก คือแบบเป็นกึ่งกึ่ง casual
เออแล้วมันดูดีเนาะ
ใช่ คือไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้อย่างนี้คือแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ
อืม
ที่แบบชอบมากๆ
เออ
คือเวลาเรากินข้าวเราเราก็ไม่ต้องเก็บพุงไง
มันมีสเปซเหลือสำหรับ
มันมี space เออ
การกินบุฟเฟ่ของเรา
ใช่
เรียกว่าชุดแรกได้อยู่
สบายมาก
หาชุดสองกันดีกว่า เดี๋ยวลองโทนแบบลุคสบายๆแบบนี้ดูบ้าง ไปลองกัน มาครับ ลุคที่สองสบายๆเหมือนเดิม อันนี้ก็คอจีนเรียกเท่ๆกับ Mandarin collar แล้วก็กางเกงชิโน่เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนสีรองเท้าให้ความรู้สึกว่ามันแบบดูสบายตา แล้วจะบอกว่าคู่นี้แม่งใส่โคตรสบาย จริงๆแล้วอ่ะมันพอที่จะไปเหมือนกับไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ยจบละ แต่ถ้าเพิ่มความเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะมันจะมีแจ็คเก็ตครับ ตัวนี้ก็แอบหยิบมา มันจะเป็นแจ็คเก็ต bomber bomber จะมีความรู้สึกเหมือนแบบกึ่งกึ่ง biker นิดนึงสไตล์ Triumph ที่เขาชอบขี่กัน พอใส่เข้าไปมันก็จะดูเต็มมากขึ้น อ่า มันก็จะดูแบบสบายๆ ดูเป็นลุคแบบดูผู้ดีขึ้นมาอีกหน่อย เคอะเขินเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ใส่ชุดนี้ แต่ก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นลุคที่สองที่เราอยากจะได้แล้วก็โดนไปวันนี้ ไหนๆมาช็อปทั้งทีน้องรักเสียวแน่
นี่เตรียมพร้อมสำหรับ summer เลยนะเนี่ย
เผลอไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอีกแล้ว
มันก็ต้องมีอ c เซสซอรี
เออแต่ชุดนี้ดูแบบ spring and summer มากอะ
อ่าแน่นอน เพราะหน้าหนาวของเราอยู่ไม่นาน
ดูรวยขึ้นมานะ ชุดนี้ดูรวยขึ้นมานะ เท่ดีอะ
ดูเป็นแบบลุคคุณหนูที่แซ่บๆนิดนึง
คือกางเกงมันดูสบายมากเลย มันใส่กางเกงนอนเลยอะเหมาะกันอยู่
มาก
ลุคที่สองเรียกว่าลุคอะไรดี
ลุคพร้อมรับหน้าร้อน
แนวแบบ สปริง กึ่งๆแล้วกันมันสปริงหนาวมีลมๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังดี
เออ จริง
ใช้คำว่าลุคผู้ดีแล้วกันคนดูแพง
เออ
ไปชุดที่สามชุดที่สามคือเริ่มชอบสีโทนประมาณนี้แล้วไงอยากจะได้อ่อนกว่านี้อีกหน่อยว่าจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับ ชุดที่สามเมื่อกี้ที่ให้ดูมันโอเคนะ มันดูแบบมันดู formal ขึ้นมาอีกเยอะอะคนละเรื่องกับเมื่อกี้เมื่อกี้จะดูแบบสบายๆ casual ชุดนี้จะมีความ formal หน่อยนี่ยังไม่ได้ใส่สูทก็จะมีดูแล้วแบบดูภูมิฐานมากขึ้น แล้วดูทางฝั่งนี้ครับเขาก็ยังคงช็อปอยู่ และเป็นชุดที่สามที่เราสลับกันลองเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองไปดูว่าเขาชอบไหม แต่ดูจากสิ่งที่ส่องไปส่องมา น่าจะชอบมาก เดี๋ยวเราไปแซวกัน
กำลังจะไปปิกนิกค่ะ
แล้วชุดผมไปปิกนิกกับคุณได้ไหมเนี่ย
พอได้อยู่
ได้นะ
ได้ ความชมพูอะเนาะ
โทนสีก็ไปด้วยกันได้อยู่นะ
เออน่ารักมากอ่ะคือแบบคือแบบ
โอเค เออเออนี่ก็น่ารัก
คือมันเข้าชุดหมดเลยอะทุกอย่าง
คือจะบอกว่าลายปริ้นน่ะลาย print detail ของตัวผ้าเขาเหมือนทำมือออกมาในแต่ละคอลเลกชันคอลเลกชันนี้คือแบบเหมือนทำออกมาเองทั้งหมดเลย
นุ่มมาก
ผ้าดีแล้วก็ต้องบอกว่าดูแพงมาก
อยากจะบอกว่า นี่มีพันคออีก
เออ
คือมันเข้าเซ็ตมากคือมันแบบ
ถูกใจ
คือมัน match ได้หมดไงไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแต่มัน match ได้หมด
ยาววันนี้ยาว
เอานะชุดนี้
limit ห้าชุดนะ ให้อีกแค่สอง
ชุดนี้ โอเค
ที่ลืมให้ดูตอนเลือกชุดแต่ไม่เป็นไรครับชุดนี้เข้ากับคอลเลกชันของผู้หญิงเดี๋ยวจะดูว่าน้องรักจะเลือก จะเลือกสีแบบเดียวกันหรือเปล่า น่าจะใกล้เคียงกันดูใส่ง่ายครับใครก็ใส่ได้ใส่แล้วดูสะอาดมากขึ้นสบายเลย สูทแบบนี้ก็เท่นะสำหรับคนที่ขี้เกียจไปตัดแบบพวกแบบ made to measure ครับกางเกงอะไรก็มาให้ครบชุดมีหลายแบบนะทั้งผ้าลายพื้นแล้วก็ทั้งเป็นลาย square แล้วก็มีทั้งเป็น blazer ทั่วไปแบบที่ผมลองไปให้ดูแล้วแล้วก็โดนไปแล้ววันนี้ นอกนั้นก็ยังมี pocket square แล้วก็ tie ก็คือมาครบแล้วก็จบถ้าคนที่แบบอยากได้ ง่ายๆไม่ต้องเลือกมากทุกทุกอย่างเขามีให้เลือกครบสบาย
อุ้ยลายน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหเออน่ารักมากเลย
เสื้อหนูก็น่ารักพี่ไม่ชมหนูก็ชมตัวเองก็ได้
ใช่ โอเคน่ารักน่ารัก
ได้แขนพองๆด้วยมีแว่นอ่ะ สมมุติว่ามีแว่น เข้าเลยนะทุกคน
เห็นน้องรักเขาผูก ก็เลยอยากผูกมั่ง
แย่งผ้าพันคอเหรอคะ
ใช่ เห็นหนูผูกก็อยากผูกมั่ง หรือว่าผู้ชายผูกผ้าพันคอได้ไหมได้ครับเป็นลูกเล่นผ้ามันนิ่มดี
กลัว
ให้อยู่ประมาณนี้มันจะคล้ายกับคราวาตอะเวลาใส่สูทนะมันจะมีคราวาตที่เป็นตัวผ้าอยู่ชั้นในเวลาใส่กับทักซิโด จะคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่มันจะทบไปอยู่ข้างหลังมันจะไม่มากองกันตรงพุงเออทำให้ดูมีลูกเล่นนิดนึงเฮ้ยเจ้า ชุดสุดท้ายของวันนี้ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเหมือน พระรองซีรีส์เรื่องสตาร์ทอัพอะ เดี๋ยวรูปขึ้นให้ดูเผื่อใครนึกไม่ออกมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันไม่ต้องด่าผมแต่ลุคมันจะเป็นประมาณนี้คือเขาจะใส่ลุคเขาเรียกว่า smart casual คือกางเกงจะมีความ formal นะครับมีรีดจีบที่ดูเป็นทางการรองเท้าจะไม่ได้เป็นทางการมากแต่สีจะคลุมให้เรียบร้อยอยู่เสื้อจะเป็นเสื้อสูทและข้างในจะเป็นเสื้อยืดแบบนี้จริงๆรองเท้ามีหลายแบบเดี๋ยวผมพาไปดูครับ รองเท้าเนี่ยถ้าไม่ได้แบบที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ที่มันมีลักษณะคล้ายๆหนังกลับนะครับก็จะเป็น กึ่งๆ sneaker คลาสสิกนิดนึงก็มีให้เลือกหลายสีฮะสีดำสีขาว นี่ก็จะเป็น two-tone หน่อยถ้าคนที่ชอบลูกเล่นเล็กน้อยครับอันนี้ก็เหมาะนะ ใส่สบายนะครับ รองเท้าแบบที่เรากำลังใส่อยู่ใส่โคตรสบายบอกเลยยังไม่รู้ราคานะเนี่ยแล้วก็จะมีหลายสีนะครับ เป็นคล้ายๆกับ sneaker แอบดูแอบดูยังคงเลือกอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหม โดนไหม บอกเลย มีสิทธิ์สูงมากเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดนนะ
ดูแบบ
ก็ดูรวยนะ
ดูรวยมาก คือต้องถือ Hermes
ทำไมเข้ายี่ห้อนี้แล้วมันดูรวยขึ้น
ดูรวยมากทุกคนคือผ้าดี แล้วคือเห็นแบบนี้นะ คือผ้าคือเขาเป็นผ้าเย็นๆอะผู้หญิงอะบางทีกลัวไง กลัวใส่แล้วแบบมันจะร้อน มันจะเหงื่อออกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่า อันนี้คือแบบมันไม่ร้อนทุกคน
เออเออแล้วดูดีมาก
เออมันเข้ากับอากาศเมืองไทย แล้วทั้งชุดนี้ก็คือมีเข็มขัดมาให้ด้วย เลิศ
ว้าว เยี่ยมเลยอ่ะ พี่ชอบชุดนี้อะ
อืม
จริงชอบทุกชุดเลยอ่ะ แปลว่าวันนี้ต้องโดนห้าชุดเลย
ใช่
มีชุดไหนเอาออกได้บ้างไหม มีชุดไหนเอาออกได้บ้าง ไม่มีเหรอ งั้นกลับละ
<laughs> รับ <laughs> ไม่ได้ส
โอเคมาแล้ววันนี้เราได้ครบแล้ว
ิ ทั้งไปเที่ยว
ไปทะเล
ทั้ง
ไปประชุม
เออไปทะเลไปประชุมทำงานครบครบวงจรไปอีเวนต์ละครบ
โอเครู้เรื่อง นะครับ
นี้เวลาซื้อสูทนะคะ
ประมาณ
เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้ ที่ใส่
ที่ได้
แบบนี้
สาม
นอกนั้นก็ของเรา เบาไหม
เอ่อเช็คค่าเสียหายนิดนึงไงบ้างครับค่าเสียหาย
อ่าราคาทั้งหมดเป็น ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท
ความรักเป็นสิ่งที่เข้าใจยากจริง ๆ
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ตอนนี้จะมีเป็นซื้อสินค้าครบสองพัน
อ่า
นะคะจะแถมเป็นแมส
ได้แมส
ใช่จะมีสองลายนะคะตอนนี้เอ่อต่อบิลสี่พันนะคะจะได้แมสสองชิ้น
ผมขอหลายอันหน่อยได้ไหมครับ อ่าฮะ
อ๋อ ก็เราได้หลายอัน
ค่ะ สองลายนะคะจะมีเป็นลายโลโก้แล้วก็ลายตัว
ครับ อ่าโอเค
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นพาสักได้
เป็นผ้าแล้วก็มีสายคอ
โอเค
ค่ะ
อ่าอย่างน้อยได้รางวัลปลอบใจ และที่พลาดไม่ได้ก็คือน้ำหอมต้องโดนนะฮะน้องรักว่าไงน้องรักชอบไหม
ขอดมอีกรอบตะกี้เห็นพี่ไปฉีด
พี่ฉีดไปแล้วใช่ใช่ คือเดินผ่านแล้วก็ได้กลิ่นประจำ ตอนที่เลือกอยู่ในร้านก็ได้กลิ่นตลอดเวลา บอกเลยมันคือ floral fresh เลยอ่ะ แล้วก็
ไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่มันเป็นสปอร์ตอ่ะมันเป็นสปอร์ต
กลิ่นแบบ สดชื่นมาก
ใช่ ใครเดินผ่านร้าน Royal IVY REGATTA จะรู้สึกว่ามีแต่เสื้อผ้าใช่ป่ะ แต่กลิ่นเขาที่มันโชยไปข้างนอกเวลาเราเดินผ่าน ลองเข้ามาดมนะผมว่าด้วยราคาพันห้าร้อยเก้าสิบแล้ว
กี่ มล
แล้วกลิ่นประมาณนี้ใช้ได้
ร้อย มล เลยเหรอ
ใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลยอะ
ร้อยมล
คนที่เบื่ออยากได้น้ำหอมไปออฟฟิศหรือแบบไปจิมไปทะเลอะไรเงี้ยเหมาะมากๆนะแนะนำครับ แล้วก็ยูนิเซ็กซ์ส่วนตัวรู้สึกว่าเอ็นเป็นทางผู้ชายสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะผู้หญิงสี่สิบเปอร์เซ็นต์หนูว่าไงหนูก็ใช้ได้
โอเคเลยอะ
อืม
ราคาก็ดีด้วย
ได้
ร้อย มล เนี่ย
คอตกกลับบ้าน อิ่มอกอิ่มใจครับ ผมมันไม่เท่าไหร่นี่คนนี้มากกว่าคราวก่อนเนี่ยน้องรักก็มามาซื้อที่ร้านนี้ประจำอยู่แล้ว
ยิ้มไม่หุบเลยอะ
แล้วก็
ใช่ใช่เราเป็น top fan ของเขาอยู่แล้วค่ะ
เออ
ช่วงนั้นหาชุดไง หาชุดทำงาน
อืม
หาชุดแบบที่ไปเที่ยวให้มันดูสุขุมหน่อยก็เลยมาร้านนี้ก็เลยติดเลยช็อปทุกปี
อืม โอเค เจอกันครับเพื่อนๆ ไปก่อนละ
Can't get enough of. They say there's one for.